ใช่สิ
ไม่แจ่มไม่แจ่ม
เดี๋ยวนี้ถนนดีกว่า
เมื่อกี้ไปลงเนี่ยเออลงนี่ไหมไปเลยป่ะ
เฮ้ย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันละ ลงตรงนี้ลงตรงนี้ เออ เต็มตัวเต็มตัว ไป บ้านนี้ที่เราชอบลง มีคนตามไหมเนี่ย
ไม่เห็นเลย
ไม่น่ามีนะ สุบ โอ้ยบ้านเยอะอยู่ แต่เมื่อกี้ไปลงลงไฟฟ้าลงปุ๊บยิงได้สองคนเลย
ที่
แต่ไปตายเพราะโดนรถชนโคตรเหี้ย ลงไฟฟ้าแม่งโคตรดีอ่ะของโหดสัตว์ ของโหดเหมือนค่ายทหารเลยอ่ะ
อ่ะ
ใช่ แต่แม่งอยู่สุดแมปเนี่ย ไปยาก
กระตุกอะไรวะเนี่ย
เชี่ยไม่มีปืนเลยเหรอวะ บ้าไปแล้ว สัตว์กูปาระเบิดมึงได้เลยนะ ไม่มีปืนเลยวะโส เชี่ยวิ่งไปอีกเมืองก่อน เมืองข้างเคียง เงียบกริบ ไม่มีแม้แต่กระสุนสักลูก
ปืนพก
เมืองแบบนี้แม่งไม่ค่อยน่าลงเท่าไหร่ไม่คุ้มเลย เพราะไม่งั้นต้นเกมเราโคตรเสียเปรียบ
เนี่ย
โอ้เฮียมีแต่ของแต่งปืนปืนไม่มีสักกระบอก เพิ่งเจอปืนพก แถวนั้นหมดแล้วมั้ง ไล่รูทไปเรื่อย
ไม่รู้ แล้วไม่บอก
โอ้เชี่ยไม่มีปืนเลย
เนี่ยอยู่บ้าน
เงียบกริบเลยว่ะโส
เลยนะ
เงียบกริบปืนที่หายไป มีปืนสั้นโง่ๆกระบอกเดียว โอ้ยวงแดงลงด้วยโอเค ไม่มีอะไรเลยว่ะ อ้าวเฮีย
แต่เช้า
เออ ชีวิตเศร้า
ลูกซองว่ะ
มาเลยระเบิดใส่กูเลย ย้ายเมืองกันเถอะหมดแล้วโส
ไป
เชี่ยวิ่งหน้าตั้งดีครับไป ไม่มีอะไรเลยไม่ หรือจะไปวิ่งริมถนน เผื่อได้รถเร็วกว่าเดิมเยอะ
อืม
แต่มีแววว่าจะตายว่ะเฮียมีแค่ปืนสั้นเอง
มีลูกซอง
โหลูกซองแม่งก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีผลอะ ช่วยดูรถด้วย
ไม่เห็นเลยว่ะ ดีนะอยู่กลางวง มีอะไร
North West North West มีบ้านอุ้ยเจอ เอ็ม สิบหก สวยงาม นี่แหละที่เราคอยโสมีเสื้อกระสุนกันกระสุนยัง
มีมีแล้ว
เฮ้ยมีคนยิงกัน มาติดติดกันไว้ มีคนยิงกันใกล้ใกล้ๆนี้ด้วย คิดว่าแถวบ้านนี้แหละ
คือมีกี่แม็กเนี่ย
มีสองแม็ก พอได้อะ เขาเรียกว่าพอไหว สมมีปืนแหละ
สอง
ลูกซองอย่างเดียวเหรอ
เออกับปืนพก
ไปประชิดเลย ลุยแม่ง ถ้าไม่ได้ปืนก็ตายแค่นั้น เอส เค เฮ้ยมีคนมีคนมีคน มีคนในบ้านมีคนในบ้าน
แถวไว้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ กดชิปเอ้ยกดกด
เห็นไหม
control ด้วยกด control มันจะย่อง
อยู่ตรงโต๊ะเฮ้ยหน้าประตูอ่ะ
อยู่ที่ประตูอ่ะ อ้อมอ้อมไปทางนู้น อ้อมไปทางนู้นขวาขวาเออขวาไปเรื่อยๆ เฮ้ยมันออกมาแล้วว่ะ โสดูฝั่งนั้นไว้ดูฝั่งเองไว้นะ
เข้าไปอีกบ้านแล้ว
ฮะ
มันเข้าไปบ้านชั้นสอง สองบ้านนั้น เห็นที่หน้าต่าง
ไหนวะมันจ้องแล้ววะ
มันเหมือนจะยังไม่เห็นอ่ะเหมือนมันเดินหาของ
ไปดิวิ่งอ้อมไปทางขวา อ้อมไปหลังบ้านอ้อมไปหลังบ้าน ย่องเลยย่อง เห็นตัวปะ มันอยู่ชั้นบนนะ
อยู่ที่
เฮ้ยโสโสนั่น เฮ้ยอย่ายิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง วิ่งแป๊บนึง
ล่วงไหม
สวย สวย
เรียบร้อย
นี่แหละ ไปคนละตัว
ที่เราคอ
<laughs> เยี่ยม โอ้สวยงามว่ะนี่แหละแม่งต้องลุกแบบนี้ ย่องย่องยิงย่องย่องยิง
ยอมยอม
สุดยอดสุดยอด แม่งมีแต่นี่ด้วยแหละมันมีลูกซองเหมือนกัน เป่านั้นมีอะไร
มีคูณแปดด้วยว่ะอ่า
ฮะ
มีสโคปคูณแปด
เย็ดเค เอ็งมีปืนใช้ปะล่ะ
มี
ที่คูณแปดอะนะ ใส่อะไรเอาอะไรใส่คูณแปดอะ
มี มีคูณสี่คูณสองมีหมดอ่ะมีทุกคูณอ่ะ
เฮ้ย งั้นต้องมาอันนึงไงมีแต่เลดดอท
เอา
เอาคูณแปดมาเลยก็ได้
เอาคูณแปดไป
เอาเองใส่เอาปืนเอาใส่อะไรเอาอะไรใส่ปืนอ่ะ
เอาคูณสามคูณสี่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคูณแปดอ่ะ
เนี่ยคูณแปด
ไม่ใช้ใช่ป่ะ
คูณแปดมันไกลไป
โอเค ไป ได้ละไม่ต้องรู้แล้วแม่งมันรู้หมดบ้านแล้ว เสียงปืนเอ้ยเสียงปืนหรือเสียงคนวิ่งวะเหี้ย ดูในบ้านดูในบ้าน มีแววว่าลูกปืนจะไม่พอ
กันมีนิดเดียวเอง
วิ่งเลยดีกว่า ไปนี่ไหม
ไหน
มาร์กไว้แล้วสีเหลือง เจอบ้านเจอบ้าน แม่งนักวิ่งลมกดจริงๆ
วิ่งอย่างเดียว
เออ แม่งวิ่งชิบหายไว้วอด วิ่งจนตีนเปื่อย สองนาทีวงบีบ เห็นบ้านนั้นป่ะทิศเหนือ
เห็น
รูทก่อน ไม่งั้นของเราไม่พอแน่นอน
ศูนย์ยังน้อยอยู่เลย แค่เอาเป็นกระสุน ที่มันยิงทิ้งหมดแล้ว ตูเปิดยัง
เฮียหมดเกลี้ยง
เปิดแล้ว เยี่ยม
ไม่เหลือขี้
ไปต่อ
โอ้โหไหวปะวะ เรา
คนมา
ซูมดูแล้วข้างบนไม่เห็นมีคนอะ
มีเสียงรถว่ะ
เสียงระเบิดเปล่า
มีแถวที่นี่หรอ
ฮะ เฮ้ยแม่งยิง หมอบก่อนเสียงมาจากทางซ้ายอะ ทางทิศใต้ ไปเลยดีกว่าโสไปวิ่งเข้าตึก
โอ้
ตึกนี้ตึกนี้ ระวังนะ แม่งเปิดแล้ว ขึ้นชั้นบนป่ะ เฮียเหลืออะไรให้เก็บบ้างวะเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
โอ้เขาติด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  มีปืนอะไรตรงเนี้ยอ๋อลูก เอส เอ็ม จี เอ้ยไม่ใช่ เอส เอ็ม จี ยู เอ็ม พี ไปเถอะวะ โอ้วงบีบโคตรไกลเชี่ย ออกข้างหลังออกข้างหลัง เฮ้ยตกใจ
อื้อหือ
วิ่งข้างนอกหน่อยมาโส
อะไรเจ๊
อืม เชี่ยโคตรเสี่ยง วิ่งขึ้นไปทางสามสิบอ่ะสิบห้าสามสิบ
วงมันบีบไก่ผมวะ วิ่งทั้งเกม
เดี๋ยวดูตรงสะพานอะข้ามได้ป่ะ น่าจะเป็นเป้านิ่ง ว่ายน้ำกันปะ
วิ่งมาสะพาน
ว่ายน้ำดีกว่าโส สะพานแม่งเป้านิ่ง ไม่ดีไม่ดี
มืออยู่อะ
โอ้วิ่งจนเมื่อยนิ้วอะเนี่ยแม่ง หืม หืมมีคนยิงมีคนยิง
มีใคร
ยิงเราเนี่ยแหละลูกกระสุนแม่งเฉียว นอนก่อนนอนก่อน หาต้นไม้หมอบก่อน เฮ้ยไปคนละต้นดิ เดี๋ยวน่าจะมีคนวิ่งมา เชี่ยโล่งไป มีคนตายข้างนอกแล้ว
เรเซอร์
เห็นไหม โอเค รอตรงนี้ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมีคนวิ่งเข้า ล่อแม่ง
ได้ยินเสียงอะ
มาจากทางซ้ายเราเนี่ย ทางหนึ่งศูนย์ห้า ทำไมมันช่างเงียบเหลือเกิน หนึ่งนาทีบีบว่ะโสวิ่งไหม
ออกไป
เออเลาะอ้อมไปอ้อมไป ถ้าเราชนะได้นี่แม่งโคตรฟุก เฮ้ยขวามีขวามี สามสิบสามสิบ สามสิบองศา รอเลยรอเลยแม่งวิ่งขึ้นมาอยู่ เอาไปไหนแล้ววะ ต้องข้ามไปฝั่งนู้นโซ ข้ามเลยข้ามเลย
อยู่ก็
ข้ามมาแล้วหมอบ อุ้ยเหี้ย airdrop ว่ะแปลวป่ะ
เจ๋งปะ
ไม่เดี๋ยวไม่เอาดีกว่าลองนี้ดีกว่า
ยิงคนดีกว่า
เดี๋ยวมีคนข้ามมาแน่นอน
ใครยิงมันวะ
หลบหลังปั๊มแก๊ส อุ๊ยไม่ดีว่ะ ไม่ดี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 กลับกลับกลับที่เดิม
ใครวะ
ฮะ มีคนกำลังมา
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหมีคนโดนยิงหลังไอ้เหี้ย
โดนอ่ะ แล้วมีคนวิ่งเข้าไปในนั้น
ตรงเนี้ยทิศใต้อ่ะ รอแป๊บนึงเหลือหนึ่งนาทีแล้วค่อยไป มีคนวิ่งมาอยู่หนึ่งเก้าห้า
ละ
รอดักเก็บ เฮ้ยฝั่งนู้นมีว่ะเจ็ดห้ามี เจ็ดห้ามีตัวหนึ่งที่จะโดนยิงอยู่ หนึ่งเก้าห้าโสเห็นปะ
ไม่เห็นว่ะ เฮ้ยลงไปนู่นแล้วอีสอีส
โอเคไป เราวิ่งออกวิ่งออกซ้ายหน่อยวิ่งออกซ้าย
เฮ้ย
ไม่มีคนนึงสองคน
ไหว
เคเค
เฮ้ย
เราวิ่งอ้อมหลังมันอะ มันกำลังดูฝั่งนู้นอยู่โซวิ่งออกซ้ายไว้ออกซ้ายไว้เดี๋ยวไปตบตลบหลังแม่ง มันไม่ทันเห็นเรา
เหมือนมันโดนยิงอะสองคนเนี้ย
ใช่มันดูฝั่งนู้นอยู่
ลอยได้เลย
ล้มแล้วหนึ่งเนาะ
สวย สวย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 เอาลูกเอาลูก
ดี พยายาม
สวยเลยอะสวยสวย
มีคนยิง
เอออุ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง เฮีย
ไหน
ไม่รู้
มันยิงจากทางขวา จะเอา
เอ๊ะยังไง
ไหนไหน
มันยิงโสต้องหลบหลังต้นไม้โส
แล้ว
ต้นไม้โอ๊ย
ต้องหลบหลังต้นไม้ใจเย็นใจเย็น
หนีไปก่อนไหม
มาอยู่ข้างหลังได้เนี่ย
ได้ใช้ยา
ใช้ยาให้เต็มด้วย
ไม่เห็นอ่ะ รู้เรื่องข้าว
วงอยู่แค่นี้เอง นี่ไงเห็นละ
เออ อยู่ซ้ายนะพี่เอง
อืม
เปรี้ยวของ
โอเค
บ้านแล้ว
ยิงเลยยิงเลย โสวิ่งเข้ามาหลบหลังเสานี่
มันเหลือแปด
เข้าเลยเข้าเลย ระวังมันอยู่ขวามันเล็งขวาอยู่ แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งเข้านะ ปาระเบิดแล้ว
กล่อง
เข้าเข้า สวย
คนน่ะ
ตายแล้วตายหมดตายหมดตายหมด นี่แม่งต้องอย่างนี้ ปาระเบิดปุ๊บวิ่งเข้าแม่งช็อกอยู่แม่งช็อกอยู่
เออ
เหี้ยไหม
ที่เหลือมา
เรียกดิ
<laughs> ปาระเบิดปุ๊บแม่งโดดใส่เลย ระวังใกล้ชนะแล้วใกล้ชนะแล้ว
เออ อยู่ในวงก็
นอนดูดีๆดูดีๆเหลือแค่สองคู่
ไม่ก็ให้ละ
ตรงไหนขอตำแหน่งหน่อย
นี่ไงอยู่
มันยิงกันอยู่มัน ยิงกันอยู่
North East
น็อต
เอาเลยเหรอ
โอเคเห็นแล้ว
มันยิงกันอยู่นะ
เฮ้ยวง
เฮ้ยวงบีบไอ้เหี้ย
ใจเย็น
ห่างกันหน่อยห่างกันหน่อยเดี๋ยวโดน โอเคเห็นเห็นเห็น
นี่นี่นี่แล้ว โสน่าจะน่าจะโสเนี่ย นี่ไงเนี่ยผมมาแล้วโสค่ะ
โอ้โห
วินเนอร์
โคตรสวย
สวยงาม
โอ้โห
ที่หนึ่งครับ
นี่ไม่แคปเลยเหรอ
โสยิงกี่ตัว
แคปจอนี่แคปจอ print screen
เอ้ยยิงไปกี่ตัว
ยิงตัวเดียวแหละแต่ว่าไม่เป็นไรล้มก็ไม่เป็นไร
เย็ดเค โอ้โห
โอ้โห
ต้องไป